กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Roblox map King Legacy ไว้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วตนสวรรค์เกมมิ่ง ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการนำผลแสงตื่น ไปลงดัน Normal เดียวนั่นเองทุกคนเลยก็เป็นเจ้าผลแสงตื่นทุกคนนะ ผมก็จะไปเข้าลงดันเองทุกคนสำหรับเจ้าผลแสงตื่นนะก็ผมเคยทำแล้วทุกคนสำหรับเจ้าผลนี้นะเคยทำแล้วนะครั้งหนึ่งนะแต่ว่าตอนมันผิดพลาดทุกคนนะก็เลยจะมาทำใหม่นะก็จะพาเข้าไปลงดันเองทุกคนสำหรับเจ้าผลแสงตื่นนะเขาดูครับผมว่าเราจะลงสบายเหมือนเดิมหรือเปล่านะ <laughs> โอเคมาก่อนก็ต้องรีวิว skill ก่อนดีกว่าทุกคนนะเข้าไปผลแสงตื่นทุก skill นะผมทำไว้ละทำไว้นานแล้วด้วย <laughs> เออโอเคไปรีวิว skill ก่อนทุกคนโอเคมา skill Z ที่ผมนะเป็นเดี๋ยวนะขออนุญาตเออปรับเป็นภาษาไทยก่อนนะโอเคมา skill Z ที่ผมนะเป็น sniper ลงทัณฑ์ทุกคนนะเป็นการเออเรียก sniper ออกมาทุกคนนะเป็น sniper แสงนะแล้วก็ชาร์จให้ทุกคนนะยิ่งเราชาร์จนานก็ damage ก็จะแรงขึ้นทุกคนนะมานั้นเนาะโอเคไปเลย damage หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสามนะอันนี้คือผมใส่สร้อยเรือด้วยทุกคนนะบวก damage ผลผลปีศาจมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมันแรงขึ้นมาทุกคนนะก็ระยะนี่คือไกลไหมก็ไกลอยู่ทุกคนนะก็อย่าไกลนะเออเดี๋ยวขอชาร์จก่อนทุกคนนะไปเลยนี่ทุกคนถึงนั่นเลยนะเอ้ยเดี๋ยวมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่ทุกคนกลางๆนะประมาณนั้นเนาะหรือก็กลางๆทุกคนนะ skill นี้นะก็พอใช้ได้ทุกคนนะแต่ว่าต้องชาร์จนะถึงจะ damage แรงทุกคนนะถ้าเราไม่ชาร์จมันจะ damage ประมาณไม่ถึงหมื่นทุกคนโอเคเอาใหม่ใหม่แล้วก็ skill นี้เขาจะ cooldown เร็วอยู่นะโอเคไปเลย damage เก้าพันทุกคนนะ เก้าพันสี่ร้อยหก นะประมาณนี้ฮะสำหรับเจ้า skill Z โอเค skill ต่อไปโอ้ผมก็จะเป็นเจ้า skill X กันทุกคนนะเป็นลำแสง beam ทุกคนเป็นการยิงลำแสงไปฮะนี่ ยิงไปหาศัตรูแล้วก็ damage หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบแปดเฮ้ยโคตรแรงทุกคนนะเฮ้ยแรงมากเลยนะ skill นี้นะเออคือนี่แล้วก็ลงทัณฑ์ได้ดีมากเลยทุกคนนะสำหรับเจ้าผลแสงตื่นนี้เนาะเพราะมัน skill ระยะไกลเยอะมากเลยทุกคนเออประมาณนี้สำหรับเจ้า skill X ทุกคนนะแล้วก็ไกลไหม skill นี้ คือ ก็ก็เท่ากับ skill Z หรือเปล่าทุกคนระยะมันเนาะเออประมาณนั้นทุกคนนะวันนี้สำหรับเจ้า skill X ต่อไปผมก็จะเป็นเจ้า skill C เลยทุกคนนะเป็นลูกเตะเทวทูตทุกคนโอ้ยชื่อ skill อย่างเท่โอเคมาลูกเตะเทวทูตไปเลยครับนี่ทุกคนเป็นการเตะ damage หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบเจ็ดนะ ก็เป็นการเตะที่เออซับซ้อน <laughs> ใช่ไหมซับซ้อนทุกคนนะก็เตะที่ซับซ้อนมากคือนี่เป็นคนอืมเป็นไงเอาทำไม damage มันเบาลงวะประมาณนี้ทุกคนแล้วก็เป็น skill ที่ค่อยจะดีทุกคนนะในการหนี <laughs> หนีนะเพราะมันหนีไกลมากทุกคนดูดิขึ้นมาข้างบนนี่เลยนะเออระยะพุ่งมันไกลมากเลยทุกคนสำหรับเจ้า skill C เนาะเอออันนี้คือเป็น skill ระยะไกลนะผมว่าต้องพุ่งไปหาศัตรูทุกคนนะถึงจะโดน damage เนาะเออคือนี่เป็นไงทุกคนโคตรเท่มานี่ฮะแล้วก็ที่หนีได้นะ <laughs> ที่หนีได้ก็ไม่รู้ว่ามันจะไกลหรือเปล่าทุกคนนะระยะเออที่มันพุ่งไปเนาะโอเคไปเลยครับ โอ้โหทุกคนไกลอยู่นะถึงนี่เลยเฮ้ยจากบ่อน้ำแข็งมาถึงตรงนี้เลยทุกคนนะใช้ได้นะผมว่าน่าจะเอา พี พี ได้ทุกคนแบบจะผลนี้นะน่าจะได้นะเพราะมีคนใช้เยอะใช้เยอะด้วยโอเคมานี่เจ้า skill C ฮะ skill เกือบสุดท้ายผมก็จะเป็นเจ้า skill V เลยทุกคนนะเป็น skill ultimate ทุกคนเป็นการเอออะไรชื่อ skill แสงพิพากษาทุกคนนะเป็นการยิงลำแสงฮะนี่ทุกคนเป็นไง โคตรเยอะโอ้โหสี่สิบเก้าฮิตเลย damage หมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้านะสี่สิบเก้าฮิตทุกคนเฮ้ยเออแล้วก็มันไม่กระเด็นแล้วทุกคนนะตอนใช้ skill นะแต่ก่อนมันกระเด็นทุกคนเจ้า skill V เนาะเห็นไหมทุกคนอันนี้คือไม่กระเด็นนะถ้าโดนนะเมื่อก่อนผมเคยใช้ทุกคนนะมันกระเด็นนะถ้าโดนแต่ว่าตอนนี้ไม่แล้วทุกคนนะตั้งเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ลงดันนะแล้วก็มันมากระเด็นทุกคนแต่ว่าทีนี้มันไม่กระเด็นแล้วนะบอกเลยว่าดีมากเออ skill V ของเรานะโคตรดีแล้วก็ไม่โดน cancel ด้วยทุกคนนะไม่โดน cancel ด้วยนะว่าเป็น skill กดค้าง damage หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าสิบเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มขึ้นมาว่าประมาณนี้ทุกคนเจ้า V ทุกคนนะก็จะดีมากนะแล้วก็ cooldown ก็กลางๆทุกคนประมาณนั้นเนาะประมาณนี้ทุกคนบอกเลยว่าเทมากแล้วก็ระยะเขาไกลหรือเปล่าฮะเก็บไปเลยระยะอืมหรือทุกคนก็ ก็ก็ไกลไหมก็ไกลอยู่ทุกคนเฮ้ยไกลอยู่นะเฮ้ยจะได้เลยนะประมาณนี้ทุกคนจับเจ้า skill V ฮะโอเค skill สุดท้ายผมก็จะเป็นเจ้า skill E ทุกคนนะเป็นความเร็วแสงทุกคนนะ skill นี้ทุกคนน่าจะชอบกันนะเพราะเป็น skill บินเนี่ยทุกคนนี่เป็นแสงบินนะแล้วก็บินก็จะเร็วมากเลยทุกคนน่าจะเร็วสุดในเกมนะสำหรับเจ้า skill บินของผลแสงตื่นนี้เนาะเออทุกคน โคตรดีบอกเลยไปตีเจ้าเลตีไฮด้านี่ดีมากเลยทุกคนแล้วก็ พี พี แล้วก็หนีได้ดีมากหนีดีมากทุกคนแล้วก็ตั้งหลักก็ดีมากเลยทุกคนนะเผื่อเลือดน้อยเนาะเดี๋ยวเลือดน้อยถ้าเลือดน้อยมันจะบินช้าทุกคนนะเออแต่ว่าเวลาถ้าเลือดน้อยก็ใช้ skill นี้พุ่งขึ้นไปไงเออทุกคนอุ้ยมีแต่ skill หนีทุกคนนะผลแสงนะไม่ใช่ skill หนีแค่สองอันหนีแค่สองอันเองนะก็ใช้ได้อยู่นะเออก็คุ้มทุกคนถ้าทำเนาะเออมี skill หนีให้ขยายดีมากเลยทุกคนนะ skill C พุ่งแล้วก็ E หนีบอกเลยว่าหนีได้ไกลมากทุกคนนะหนีจากนักล่าได้ดีมากเลยทุกคนจะผลแสงเนาะประมาณนี้ฮะโอเคผมพาเขาลงกันเลยแล้วกันด้วยกันผมก็จะเจ้าเคียวทุกคนแล้วก็เป็นเจ้าสร้อยเรือฮะแล้วเป็นเจ้าขาดำวินอย่างนี้ทุกคนแล้วก็เป็นเจ้าเออเอออะไรเนี่ยกระต่าย <laughs> ไม่สิเป็นหมาป่าทุกคนไม่เป็นเผ่ามิงเออเผ่ามิงเผ่ามิงทุกคนนะแล้วก็จะเป็นเจ้าผลแสงนี่ไปของเราอืมไปเดี๋ยวก็ว่าจะลงนานสบายหรือเปล่าทุกคนนะเหมือนจะปรับใหม่นะ skill V นะลงสบายขึ้นแหละโอเคไปเลยโอเคทำการเลือกดัน normal ไปแล้วกันทุกคนผมคนคนเดียวทุกคนนะมาหรือว่าจะลงสบายหรือเปล่าทุกคนผลแสงตื่นนะโอเคไปเลยโอเคผมนะสตาร์ทเลยแล้วกันมา โอเคทำการขึ้นไปก่อนนะแล้วก็เปิดด้วย skill Z แล้วกันทุกคนนะนี่ skill Z นะมาชาร์จเราเลยแล้วกันทุกคน แล้วข้อเสียมันคือมันต้องชาร์จนะผมว่ามันจะแรงทุกคนนะถ้าไม่ชาร์จมันจะไม่แรงเนาะเออต้องชาร์จทุกคนนะ skill Z เนาะนี่เรียบร้อยเฮ้ยปล่อยเบรกด้วยนี่โดนหน่อย laser beam เป็นอะไรแล้วก็ อืมโอ้โห เอฟเฟกต์มันก็จะเท่มากเลยทุกคนนะเอฟเฟกต์แสงเนาะเออนี่โอเคมา skill V บ้างทุกคนนะ skill V นี่บอกเลยว่าดีมากเลยทุกคนว่ามันไม่ทำให้มอนกระเด็นแล้วนะเออไปเลยนี่เป็นไงทุกคนมอนไม่กระเด็นเฮ้ยดีมากเลยนะเฮ้ยอาจจะเป็น beta นะทุกคนในการลงดันคนเดียวเนาะ <laughs> ผลนี้โอเคมาขึ้นไปก่อนฮะแล้วก็ skill C มาทุกคนนะ skill C ลูกเตะเทวทูต ลูกเตะเทวทูต นี่ก็ combo เคลียร์ต่อเรียบร้อยฮะเอาว่าโคตรตึงทุกคนไว้สี่แล้วฮะใช้เวลาไปแค่สี่ห้าวิเองนะเออมาไว้ที่สี่ได้ละ <laughs> โคตรตึงเลยโอเคมา skill V เดี๋ยวต้องรอมาก่อน <laughs> ต้องต้องต้องรวบก่อนทุกคนรวบก่อนนะโอเค ปุ๊บ นี่เรียบร้อยฮะโดน combo เข้าไปก็โดนโคตรตึง <laughs> โคตรตึงไปที่ห้าแล้วฮะเวทีมี mini boss ทุกคนนะ mini boss นะคอนสายฟ้านะหนึ่งตัวโอเคมารูปก่อนคนรูปก่อนนะ <laughs> รูปก่อนโอเคมา skill V ไปเลย โคตรแสบตาฮะโอเคปุ๊บแล้วก็ skill Z นี่คือทำให้กระเด็นนะนี่ไม่เป็นไรทุกคนแล้วมาชุบ เออไปถึงด้วยนี่ไปเตะทีมลูกเตะเทวทูตอ๋อไปไหนแล้วอ๋อเอาโพสหายอ๋ออ๋อนี่ นี่อยู่ตรงนี้เองเหรอโดนโดนแม่ทุกคนนะโคตรตึงปุ๊บปุ๊บ เอาไปกิน skill ที่เขาจะแสบตาโอ้โห โคตรแสบตามากโคตรแสบตาเลยโอเคทุกคนเรียบร้อยไปที่หกแล้วนะโอเคทุกคนผลแสงหน่อย แสบตามากแสบตามากขออภัยทุกคนนะมันแสบตาผลที่มันแสบตาเกินไป นี่ นี่ฉีดฉีด laser beam laser beam แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยได้หนึ่งวันนี้ด้วยเป็นสิบเอ็ดแล้วทุกคนเรียบร้อยทุกคนนะจบแล้วเวสิบนะใช้เวลาไม่แค่สามทียี่สิบสองวิเองนะเฮ้ยเอาว่ะโอเคมาเราขอแต่แต่วิยี่สิบเป็นเลิกกันทุกคนนะแต่รวมนะเวยี่สิบทุกคนนะตามไปเลยเย่โอเคว่ามาเวยี่สิบแล้วทุกคนนะมาแล้วก็เจอบอสก็จะเป็นเอ่อบอสสามดาบเนาะแต่ก็ easy ทุกคนนะเจ้าผลแสงนะบอกเลยว่าชิลมาก <laughs> ก็ชิลเลยทุกคนนะ นี่โอ้โหชิบหายทุกคนนะ skill อยู่นิ่งทุกคนนะต้องระวังนะเออ skill มันตอนใช้นะอยู่นิ่งทุกคน น่าจะเป็นข้อเสียมันนะเออนี่ แล้วก็ ทำไมล่ะนี่มาซีบอสไม่ได้กลัวนะบอสนี่ไงแล้วก็บินหนี <laughs> บินหนีทุกคนได้เป็นไงเฮ้ยทุกคนสามารถบินหลบได้คนนั้นหลบ skill บอสได้เนาะเฮ้ยเอาวะนี่อ๋อโอ้โหมันแรงจังทุกคนนี่ผมบอสแรงจังวะบอสแรงจังบอสโอเคขึ้นก่อนอ๋อ นี่ไงแล้วก็ X เฮ้ยทุกคนมันอยู่นิ่งว่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ทุกคนผลที่มันแบบใช้ skill อยู่นิ่งเนาะเออผมชอบแบบไวทันใจทุกคนแบบปล่อยไปปุ๊บไปปั๊บเลยเหมือนกับ skill skill Z เนี่ยทุกคนนะปล่อยปุ๊บไปปั๊บเลยนะแต่ว่าต้องชาร์จถึงจะแรงนะถ้าแบบกดเลยมันจะไม่แรงนะเออนี่ไง แต่ก็มาเถอะบอสเป็นไงล่ะแล้วก็นี่ทุกคนดูดิบอสใกล้ตายทุกคนนะเอาว่ะคือโดนหน่อยแสบตาโคตรแสบตาแสบตามากนี่แล้วก็อึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยฮะเอาว่ะใช้เวลาแค่สองนาทีสามแปดวิเองทุกคนในการจบ wave ยี่สิบเนาะเออโอ้ยคิวเราขอแต่ไปตอน wave ที่ยี่สิบห้าละกันทุกคนนะแต่รุมนะ wave ยี่สิบห้าทุกคนนะทำไปเลยเย่โอเคผมมา wave ยี่สิบห้าแล้วทุกคนนะใช้เวลาไปแค่สิบหกนาทีทุกคน มันนานอยู่นะทุกคนนะเพราะว่า skill มันต้องปล่อยไปค่อยๆปล่อยไปหน่อยไหมทุกคนนะมันไม่แบบว่าปุ๊บไปเลยทุกคนนะมันแบบต้องรอให้มันปล่อยเสร็จก่อนทุกคนนะถึงจะ skill อื่นได้มันช้าตรงนี้แหละทุกคนเห็นไหม โอ้โหคนจะตายตายแต่ก็มาเถอะครับ ไม่ได้กลัวบอสนี่ไงถึง skill จะกว่าจะใช้เสร็จก็นานแต่ก็มาเถอะนี่ ปึ๊บแล้วก็นี่ทุกคนเหลือแค่สามตัวทุกคนเฮ้ยเร็วอยู่นะเฮ้ยเอาอ่ะโอ้ผมจะตายตีมาเลย ชิบหายคนฮาคิเราจะหมดแล้วฮาคิเราจะหมดแล้วโอเคทำการยิงไปเลยเป็นไงล่ะเก้าพันโคตรแรงโอเคนี่โอ้โหจะตายทุกคนนะไม่นะวันนี้มันจะตายไม่ได้จุ๊บ แล้วก็ขึ้นโอเคอุ้ยผมทุกคนมันอยู่นิ่งว่ะมันอยู่นิ่งหมดทุกคนนะโอ้จะตายทุกคนนะไม่ไม่ไม่โอ้โหทุกคนจะตายโอเคการฆ่าก่อนอืมเรียบร้อยคนเกือบตายเกือบตายทุกคนนะเพราะ skill กว่าจะใช้เสร็จนะเฮ้ยเกือบไปแล้วทุกคนแต่ก็ผ่านทุกคนนะใช้เวลามาสิบเจ็ดนาทีทุกคนในการผ่านไปที่ยี่สิบห้าเนาะ <laughs> เกือบตายแล้วทุกคนนะโอเคผมเราขอแต่ไปต่อวิสามสิบไปเลิกกันทุกคนนะแต่รวมนะวิสามสิบทุกคนนะไปเลยเย่ โอเคผมวิสามสิบแล้วทุกคนนะเฮ้ยเอาอะโอ้โหทุกคนแล้วก็ผมเกือบตายแต่ว่าสู้กับเวทยี่สิบเก้าเมื่อกี้นะเขาจะตึงมากโอเคมาเวทสามสิบ โดนหน่อยบอสแสบตาไปโอ้ บอสปาดทิ้งเกือบตายโอเคไปเลยนี่ โดนหน่อยแสบตาไปซีบอสแล้วก็บินขึ้นโอ้เดี๋ยวทุกคนจะไปแล้วโอเคโอเคโอ้ทุกคนโอ้โอ้เกือบเกือบเกือบแล้วนี่มาแล้วก็ดูทุกคนนะดูดเลือดมาโอเคก็ทุกคนเกิดทำไมขาดำพุ่งลงวะทำไมขาดำพุ่งลงวะทุกคนนะอึ๊บโอเคมาไปเลย กูจะตายแล้วทุกคนนะผมจะตายละโอเคมาทำการดูดเลือด นี่ไงบอสเจอนี่หน่อยโอ้ <laughs> ลูกกระเด็นบอสเคยโดนกระเด็นขึ้นฟ้าเลยฮะก็ตึงโอเคเออมาซี่มาซี่แล้วก็นี่ไงโดนโดนเลยทุกคนดูดิหรือคิดว่าสองตัวทุกคนให้เร็วอยู่นะเออแล้วผมเกือบตายนะเออนี่โดนโดนเป็นไงล่ะบอสนี่เก่งมากเหรอเก่งมากกว่าเรา แล้วก็ปุ๊บ โคตรตึงโอ้โหเนี่ยโอเคโอเค มาแล้วก็ปุ๊บ ไปเลยบอสโดนโดนไหมล่ะเอาไปหมื่น <laughs> หมื่นเดียวเองเหรอวะไม่คุ้มเลยทุกคนนะเออกว่าใช้เสร็จเนาะได้แค่หมื่นเดียวทุกคนดาวแบบที่ทำนะเออคือมา แต่ตัวนี้น่าจะคุ้มนะเพราะแรงมากโอ้โหจะตายตายโอเคปุ๊บ นี่เขาก็ combo combo นี่มันจะ combo spam มากกว่าโอเคคนบอสกระบองไคโดตายแล้วทุกคนนะเออเออมาอืมนี่ก็เหลือแค่บอสอยู่ตัวเดียวแล้วทุกคนแล้วก็ผมก็จะตายแล้วเช่นกันนะผลแสงมีข้อเสียทุกคนเพราะมันใช้อยู่นิ่งทุกคนตอนใช้เนาะชุบ combo นี่ไง combo กับ skill C ทุกคนนะนี่โอ้โหเห็นไหมทุกคนนะตอนตอนตอนแบบเราใช้ skill เนาะคือตอนเราอยู่นิ่งทุกคนแล้วบอสก็จะพุ่งมาหาเราแล้วก็ฟันเรา โอเคไปเลยนี่โดนโดนโดนเมล่ะหมื่นเจ็ดไปสิบอสเป็นไงล่ะฮึบ ตีโอเคผมเราขอตัดตัวใกล้ตายละกันทุกคนนะแต่รวมนะตัวบอสที่ใกล้ตายด้วยนะตายไปเลยเย่โอเคทุกคนที่บอสใกล้ตายแล้วทุกคนนะมาทำการปิดฉากทุกคนนะด้วย skill Z ทุกคนนะ skill Z เล็งแล้วก็นี่เรียบร้อยฮะระยะไกลด้วยเรียบร้อยทุกคนนะใช้เวลามายี่สิบหกนาทีกับอีกเจ็ดวิทุกคนนะโหเกือบสามสิบนาทีเลยทุกคนว่ามันใช้นานนะคน skill มันเนาะเออมานี้ทุกคนแล้วก็พอลงได้ฮะโอเคผ่านแล้วทุกคนนะเย่ โอเคผมก็เป็นไงบ้างนะผมจับการนำผลแสงตื่นไปลงดัน normal เดียวเดียวทุกคนนะก็ดูแล้วก็ถือว่ากลางๆทุกคนไม่ลงดีอะไรมากนะผมรู้สึกงั้นนะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวทุกคนนะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนนะแต่ก็พอลงได้เลยประมาณนั้นเนาะเพราะ skill มันก็ยังใช้นานทุกคนนะเห็นไหมใช้นานทุกคนแล้วก็อาจจะโดนบอสสวนมาตายได้ทุกคนนะตอนใช้เนาะเออเห็นไหมเพราะ skill X กับ skill V เนี่ยทุกคนนะแล้วก็ skill Z คือปล่อยไปดีอยู่ทุกคนนะ skill Z นะถ้าอยากให้มันแรงก็ต้องชาร์จทุกคนนะประมาณนั้นนะก็ดีทุกคนนะดีแหละเออดีดีประมาณนั้นทุกคนเจ้า skill เอ่อผลแสงทั้งหมดเนาะเออประมาณนี้ฮะโอเคโอเคผมคิดพอละกันนะครับผมนะใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะไปผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย ใครอะไรเนี่ย บ๊ายบายครับ นี่ชาร์จ